บริษัทที่ออกแบบชิปหรือเซมิคอนดักเตอร์ Fabless หรือ Fabricationless จะออกแบบวงจรชิป แล้วจ้างโรงงานผลิตเฉพาะทาง Foundry เช่น ที เอส เอ็ม ซี หรือ Samsung ผลิตให้ Fabless ที่ดังๆ มี Nvidia Qualcomm เอ เอ็ม ดี Broadcom โอกาสสำหรับ SME ไทยคือจัดหาวัตถุดิบห่อหุ้มชิป Packaging ทดสอบชิป เช่น บริการทดสอบไฟฟ้าชิป Final Test บริการแพ็กเกจชิป เช่น Wafer Level Packaging หรือทำบริษัทออกแบบช่วย Design Service House จะทำรายละเอียดเฉพาะทาง เช่น ออกแบบเลเยอท์วงจร ออกแบบ ไอ พี บล็อกเล็กๆ ที่เอาไปประกอบเป็นชิปใหญ่ ติดตามการอัปเดตเทคโนโลยีในครั้งถัดไป